สวัสดีครับพี่น้อง หากินแบบบ้านๆ ครับผม มื้อนี้พาพี่น้องมาใส่เบ็ดนะครับผม ห้วยเสียงหำนะครับผม หลังจากผมได้เหยื่อมานะครับผม นี่เป็นเหยื่อปลาเข็งนะครับ ปลาเข็งกะโตบ่ใหญ่ <laughs> เอ้ย โตใหญ่เติบอยู่นะครับพี่น้อง เป็นปลาเข็งน้อยแต่ว่าแบบมันอยากใหญ่เนี่ย ได้มาประมาณ 20 โตนี่แหละ ก็เลยนี่ เอาเบ็ดนี่ ได้มาบ่หลายกะเอามาจัดเสียบเลาะห้วยเสียงหำลองเบิ่งนะครับผม น้ำมันลดลงแล้ว กะขามีปลาตีเนาะ ใส่เป็นเหยื่อปลาเข็งลอยเลาะฮิมฝั่งลองเบิ่ง หลังจากห่างหายไปโดนการปักเบ็ดเนาะ กะมันเป็นช่วงฤดูหาหนูนะครับ ลมหนาวๆ อากาศเย็นๆ กะส่วนใหญ่กะสิหาหนูนะครับ มื้อนี้ผมได้เหยื่อปลาเข็งมานะครับ ก็เลยว่าสิเอามาใส่เบ็ดให้พี่น้องได้ลุ้นได้เบิ่งนำกัน เฮาได้มาบ่หลาย แต่ว่าก็ลองเบิ่งนะครับผมว่าสิมีปลาตีเหยื่อปลาเข็งปลาหมอเฮาบ่นะครับผม อากาศก็สิเป็นประมาณว่าช่วงเช้า ช่วงแลงนี่หนาวเย็น ก็ช่วงบ่ายๆ อากาศก็สิร้อนนะครับผม ร้อน กับช่วงเช้านี่กับ 10 กว่าองศานะครับผม 17 18 ประมาณนี้นะครับผม ก็ช่วงสายๆ ก็ 20 กว่าๆ 20 กว่าๆ 27 28 คือกัน <laughs> อากาศก็ดีๆ อยู่ครับผม ช่วงนี้หน้าหนาว ไปครับผม ไปใส่เบ็ด ไปลุยนำกันครับ ไปครับ ลองเบิ่งนะครับ สิมีปลาตีเหยื่อปลาเข็งเฮาบ่ นะพี่น้อง เดี๋ยวผมสิขออนุญาตใส่ไปเรื่อยๆ นะครับ เดี๋ยวจั่งถ่ามาลุ้นมาเบิ่งผลงานครับผม ว่าสิได้แต้มบ่ สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีตอนเช้านะครับผม มื้อนี้อากาศดีนะครับผม มีหมอกนะครับ มื้อนี้บ่มีลม แต่ว่ามีหมอกครับผม สิเห็นว่าเป็นทะเลหมอกนะครับผม อยู่เลาะกลางน้ำเนาะ เช้านี้นะครับผม อากาศก็อยู่ที่ 14 องศานะครับ อากาศเย็นกำลังดีนะครับผม โอ้ย มักคักแม่นยามหนาวนี่แหละผม <laughs> แต่ว่าปลาสิกินเบ็ดบ่ครับผม ไปครับผม ไปเลาะเบิ่งเบ็ดนำกันครับผม พี่น้องเอ้ย ปลาบ่โดดตีเลย เหยื่อยังดีนะ โอ้ย <laughs> ปลาตีเบ็ดบ่เลยพี่น้อง เหยื่อยังคือเก่าอยู่ครับ ปลาตีบ่แล้ว เย็นเจี๊ยบเลย ปลาย่านบ่มีตีอยู่พี่น้อง เหยื่อเฮายังม่วนอยู่นะ เหยื่อยังลอยม่วนอยู่เลย เหยื่อเฮายังยั่งอยู่ได้พี่น้องเอ้ย โอ้ย นกพี่น้อง มันสิกินเหยื่อผมเด้อหั่นน่ะ นกเจ้าบินลงหั่น สิกินเบ็ด เกือบถืกเบ็ดผม เห็นปลาดิ้นคือเพิ่นสิกิน หลังคือเป็นแนวนี้พี่น้อง หลังคือเป็นแนวนี้นะ เป็นแนวนี้ ดึงอยู่เด้ โอ้ โอ้ พี่น้อง โอ้ย เฮ้ย โอ้ย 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 เดี๋ยว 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 ปลาค่อนะครับผม ปลาค่อ ปลาค่อ โอ้โห ใส่สวยอยู่ครับ ตัวบ่ใหญ่ โอ้ย นี่ครับผม ตีแล้วครับผม เด้ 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 บ่แม่นรุ่นใหญ่ แต่ว่ารุ่นสวยนะครับผม เอ้ย โอ้ย สวย รุ่นสวย นึกว่าสิบ่มีปลาตีแหละพี่น้อง เตรียมแรก โอ้ ได้การนี่ครับ ป่นอิ่ม ไงวะล่ะ ป่นอิ่ม มาใส่นี่ ไปทั่วเด้อ มาแล้วครับ ห้องหัน หลังนี้นกสิโสมมากิน บ่ถืกครับ เฮ้ย มูกไหล อากาศมันเย็นนะพี่น้องนะ เช้านี้ที่ 14 องศา ปลา โอ้ โอ้ บ่ค่อยกินเกีย โอ้ หลังนี้ครับ หลังนี้มีอาการอยู่เด้พี่น้อง ดึงอยู่บ่ ดึงลงแนวนี้ จังนะ โอ้ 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 พี่น้อง โอ้ เฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว มันสิหลุดแล้วบ่ สิหลุดแล้วตัวนี้พี่น้อง ผมลากขึ้นมาก่อน รุ่นบ่ใหญ่ตัวนี้ เฮ้ย โอ้โห โอ้ มันรุ่นเดียวกัน ปลารุ่นนี้มันหลาย หาวได้แกงอยู่พี่น้อง จากได้ป่นเป็นได้แกง <laughs> เออ ปลาสิหลุดแล้วพี่น้อง สิขาดปากตัวนี้ มันดิ้น โอ้ ยังเย็นอยู่ เย็น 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 อากาศเย็นหลายก็บ่ค่อยกินเบ็ดปานใดปลานี่ แล้วก็มา สองเลยพี่น้อง ไป ลุยต่อครับบัดนี้ เทื่อเห็นเหยื่อตีงครับ เหยื่อตีง บ่ปลาถืกเบ็ด ถืกอยู่ครับ เป็นเหยื่อ ควันออก ควันออก หาวแท้ ไอ้ปลามาตีโตละ อันครับพี่น้อง เบิดแล้วนะครับ เบ็ดเฮา 20 หลัง ไปครับผม สรุปผลงานกันครับผม นี่ครับผม บรรยากาศตอนเช้าๆ เนาะ มีทะเลหมอกนำเด้ ตะเว็นกำลังขึ้น นี่ครับผม นี่คือผลงานครับผม สองโตนะครับ ปลาช่อน ปลาข่อเฮานี่แหละ พอได้อยู่ได้กินอยู่ครับ นะครับผม 20 หลังที่เฮาใส่ไว้ ที่ได้เหยื่อมา <laughs> โอ้ย เย็นแฮงพี่น้อง ใส่เสื้อซ้อนหลายตัวอยู่ข้างใน <laughs> อากาศแบบ อากาศดีๆ นะครับผม อากาศยามหนาว อากาศมันอยากเย็นๆ ก็นี่แหละครับผม ได้เหยื่อมาก็ลองปักเบ็ดลองเบิ่ง ผมก็สิใส่ถิ่มไว้นี่แหละซะก่อนพี่น้อง เพราะว่าเหยื่อมันยังหลายเนาะ ถ้ามันมีปลามาตีอีก เดี๋ยวจั่งแบบ ถ้ามันถืกนกถืกหยัง <laughs> มันเป็นหันมีเห็นนกสิมากินอยู่เด้ ปลาก็ถ้ามันตีอีก คันเหยื่อมันบ่ตาย ส่วนใหญ่มันบ่ตายดอกครับผม ดิ้นอยู่ๆ คือเก่าอยู่ ครับผมก็ฝากเป็นกำลังใจหากินแบบบ้านๆ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันครับ มื้อนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ